มาแล้วครับ กระบะที่ออกได้ทุกอาชีพนะครับ ซื้อได้ทุกจังหวัดทั่วไทยนะครับ ร้านอยู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ มีบริการทำสัญญาและส่งมอบรถให้ทั่วประเทศนะครับ คันนี้นะครับใช้เงินออกรถเริ่มต้น 5,000 บาทนะครับ มีประวัติผ่อนดีฟรีดาวน์ได้นะครับผม สนใจไม่ยากเลยนะครับ ติดต่อผมเทวฤทธิ์นะครับ 081 977 2934 นะครับ เป็น Toyota Revo นะครับ 2.4e รถปี 2018 นะครับ การันตีรถสวยไม่มีอุบัติเหตุ 100%นะครับ ซื้อแล้วสามารถนำไปตรวจสอบได้ มีชนมีคว่ำยินดีรับคืนพร้อมกับแถมค่าเสียเวลาให้อีก 100,000 บาทนะครับ เลขไมล์นะครับผม 140,000นะครับ คันนี้ภายในสะอาดพร้อมใช้งานนะครับ สนใจคันนี้ไม่ยากเลยครับ ทักหรือโทรหาผมได้โดยตรงนะครับเทวฤทธิ์นะครับ 0819772934 หารุ่นไหนอยู่ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ